มีไหม มีไหมไม่เห็นนะ ไม่เห็นใครนะ ไม่เห็น
มากันครบไหม
เกือบครบพี่บาบูนลงเมืองก่อนถึง เก็บก่อน
ถึงก็ได้ของดีเลยกู
อะไรเอ่ย
ค่ะ
เหมือนกันทั้งนั้น อู้ QBZ
มาเอาเด้อ
อะไรเอ่ย
กระเป๋า
ป3 ป3
พอดีมี2ใบ
โอเค
ไอ้รู้สึกว่าของมันน้อยวะ
เออใช่ไม่มียาไปไหนหมดอ่ะนี่ยังไม่มีปืนหลักนะเนี่ยไม่มีเอทไม่มีอะไรเลยนะ ไม่อยากแบกกระสุนหลายอย่าง อยากแบกกระสุนอย่างเดียว
ก็ใช้ M16 ไปดิ
ผมถือส่วนใช้คาอยู่แล้วผมแค่หาอะไรมาคู่กับคาที่เป็นกระสุนเดียวกัน แล้วเมืองเนี้ยลูกห้ามีแต่อาก้าเบอร์ริวยังไม่เจอเลยอ่ะ
เนี่ยกูถืออยู่เบอริว
เจอแต่ มีกระบอกเดียวแล้วมั้งทั้งเมืองที่เหลือเจอแต่อาก้าอย่างเดียวเลย ของอะไรวะเยอะแยะเละเทะไปหมดกระเป๋าผม
อ่า
มีอะไรเนี่ยไฟ2ควัน1ระเบิด ไอ้สติ๊กกี้ ยา แก้ปวดเครื่องดื่มเข็มฉีดยาผ้าพันแผลชุดปฐมพยาบาล2อัน
อากา
ไม่เอาละถ้าเอดอะเอาอากาไม่เอา
ใกล้ละกูก็ใกล้ละ
ไกลอะไร ไกลได้เปลี่ยน
ใกล้ได้เปลี่ยนละ
เอดดีเจอเอดสักทีนี่ก็
นี่จับตรง
โอเคเดี๋ยวไปเอาจับตรง
คูณเส
คูณเสมีแล้วคูณเส เป่าชาม จับตรงตรงนี้มีเจอละ
ไป
วงโคตรไกลเลย
เพื่อนเอาลง
ใช่ ผมก็ลงเหมือนกันโดดลงมาเลือดลงไปครึ่งหลอดอะ ลงไปละ
เย่ดีใจมาก
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ย
นั่นนะกระโดดลงมามาร์คฟ้าเมื่อกี้หลังหินไปฝั่งโน้นอะแล้วมีรถตามมาหลังมาคันหนึ่งอะคนมาร์คฟ้า
คนมาแล้วคนออกมาแล้ว
2คนนะอย่างน้อยที่โดดมา
อ่าฮะ
นะเห็นแล้วไปโน่นละไปโน่นละ
แล้วรถเนี่ยใคร
เห็นละไปอยู่นี่ละ
แล้วรถนี่ใครอะ
ไม่รู้ อุ้ยเฮียจอดด้วย
จอดด้วยจอดด้วยจอดด้วย
คนเดียวอ๋อมันหงายท้องเลยมันต้องจอด
อยู่ไหนอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ผมเห็นอยู่รถยังไม่เห็นเรา
อ่าๆๆ
อยากให้มันนิ่งก่อน เพื่อนน็อก มันลงเนินไปฝั่งนี้แหละ
ลงมือไปซัดเพื่อนเราดิ ใช่ โอ้โหเต็มเลยสัส
ใช่มันวิ่งมาเมื่อกี้ตีนั้นแหละ ออกไปละออกไปละ หลุมนี้ระวังบนอย่างเดียวระวัง150บนเขาอย่างเดียวเลย มีคนเก็บไปหมดแล้วมีเป่า3ทิ้งอักแสดงว่าน่าจะได้ กอซ่า ปืนหลักอะกอซ่า G36 หรือไม่ก็ ฟาร์มาร์ทไม่น่ามีใครเล่นมั้ง ถ้าปืนหายไปไม่กอซ่าก็ G36 อะ วงไกล
นั่นนะ
ไกลกว่าเดิมหน่อย
มันอยู่ที่ศพเพื่อนเราแหละแถวแถวศพเพื่อนเราแหละ
เคลียร์ไหมล่ะ
ดูก่อน
ตามหลังพี่นะ ออกรถแล้วนี่วะ อยู่บ้าน อยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว
มึงไปต้องมีรถไปทั้งนั้นนะ น็อกไปอีกคนนึง กำลังคานเข้าบ้าน ยิงดัก ตาย เจาะยางรถ เจาะยางรถเรียบร้อย อยู่ในควันเหรอ
ใช่
เอาระเบิดไป ระเบิดไม่โดนนะ
เพื่อนมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
อยู่ตรงไหนอะ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายวิ่งอยู่นอกวง โดน
โอเค ถอนกลับไปเข้าวง
อยู่นี่
เดี๋ยวละอยู่นอกวงกำลังวิ่งเข้าวงอยู่ ยิงไม่ได้ไม่มีมุม ต้นไม้หมากส้มนั่นแหละ เย้ย เคาะมาหนีเลย นิ่งกริบแต่งเต็มแล้วนิ่งกริบ
อืม
<laughs> นิ่งหน้าโดนรายงานเลย ตรงนั้นนอกวงพี่ต้องมาอยู่หินนี้ โอ้โหวงดี ต้องข้ามถนนด้วย เย้ย
ไอ้เหี้ย
มีบ้านนี้มี บ้านขวาบ้านนี้แหละบ้านอีมี แล้วมีคนกำลังยิงบ้านอีด้วย เราจะเอาไงให้มันยิงกันเสร็จก่อนค่อยเข้าหรือว่าไง
ดูก่อนมันอยู่ไหน เจอละ
บ้านอีอย่างน้อย2 คนเห็นวิ่งอยู่เมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยโดน กำลังจะยิงเลยมันโดนระเบิดตาย
ฝั่งนี้มีหินให้แอบอยู่นะ ไม่รู้ว่าหินอยู่ในวงป่ะ หินเนี่ยอยู่ในวงหินนี้อยู่ในวงแอบได้
ไป
หินมาฟ้าแอบได้วิ่งอยู่ขวานะออกจากบ้านแล้วนะ มันน่าจะมาหินนี้แหละ คนเดียวนะเห็นคนเดียวนะ
ใช่คนเดียวคนเดียว ข้างหลังอีกคนนึง
อยู่ไหนแล้ววะ
มันอยู่ในบ้านนั่นแหละ
บ้านหลังไหนสองหลังนี้เหรอ
ใช่ หลังเนี้ย
ไม่ใช่นอนในหลุมเหรอ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะยิงวิ่งอยู่น่ะ
เมื่อกี้หินบังมองไม่ทันเห็น ไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นไม่เห็นละ
ต้องข้ามถนนนะพี่เออหน้ามีหน้ามีหน้ามีอยู่นี่นี่นี่กำลังวิ่งไปขวาจากมากฟ้า นี่ละตอนนี้ละ เราเข้าได้นะ
อยู่นี่
อ๋อ เห็นแล้ว มันนั่นแหละ ตาย พี่ต้องรีบเข้ามาช่วยผมแล้วผมเปิดจุดละ
สิ กูก็เห็นสองตัวอยู่นี่
โอเคผมคลานได้อยู่คลานได้อยู่
หึ
นะ ห้องหลังเราไม่มีแล้วอ่ะ เอ้า ตี้เดียวกันนี่หว่า เฮ้ยหน้ามีหน้ามีหน้ามียิงข้างล่างอยู่ยิงตัวล่างอยู่ โอ้โหอยู่หน้าผมเลย ตายเลยตายเลยตายเลย <sighs> เหนื่อย
ยังไม่จบ
ยังไม่หมด เปลี่ยนเป็นแม็กแต่งเต็ม ไม่มี option ให้ปาเล่นเลย <laughs> โอ้โหมีคนเล่นลูกควันด้วย โอ้โหแล้วเหลือ4ภาวนาอีก4นี่คนละตี เราได้มีโอกาสชนะบ้าง
โอ้โห ใช่
เสียงอยู่หน้าเลยเนี่ย โอ้ยมันรู้แล้วว่าเราอยู่ไหนพี่มันปาไฟใส่เราอยู่ ผมไฟไปลูกนึงไม่รู้โดนปะ หินนี้ ไม่ให้ดู
เออเหี้ย จากไหนอีกโอ้โหไอ้สัตว์
มันตีเดียวกันหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เออพอแล้วซ้ำศพอยู่ได้
แค่ตีมเยอะกว่าเท่านั้นเอง
<laughs>
ฆ่าไป3 damage 500